เราผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นเสื้อผ้ากี่ชุดเป็นกระเป๋ากี่ใบรวมๆแล้ว
กระเป๋าก็เป็นพันใบอยู่นะคะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
กระเป๋าเป็นพันใบเหรอ
ปีที่แล้วอ่ะใช่ค่ะใช่เพราะว่าเราอ่ะเกิดขึ้นจริงๆได้ในปี 2022 ใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นไปทำมาแค่ 30 ใบแรกทีเนี้ยตอนนั้นอ่ะไปใช้เวลาอีก 6-7 เดือนเลยนะคะกว่าที่จะ 30 ใบนั้นอ่ะอัดออกมาได้ขายจริง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วปีที่แล้วอ่ะมันเลยค่อนข้างแบบเร็วมากในการขายเพราะว่าด้วยลูกค้าเองเขารอของนานมากอะค่ะแบบ7 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราก็เลยเหมือน
โอ้ก็คือกระเป๋า
ใช่ค่ะอันนี
อะสมมติอะ
ชุดนี้
้เป็นทรงใหม่ล่าสุดค่ะ
อันนี้ใหม่ล่าสุด
อ่า
ใหม่ล่าสุดค่ะแต่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นกระเป๋าทรงที่เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นจะเป็นตัวที่วิ่งค่อนข้างเร็วเพราะว่ามันใส่ของได้เยอะแล้วก็มันไปงานแต่งงานได้ไป
อืม อ่า
occasion ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าอันนั้นอาจจะเป็นตัวที่ทำได้อยู่แบบปีที่แล้วก็น่าจะเป็นพัน
อืม
up อยู่ค่ะ
อือหือ
อืม ทั้ง4ใบนะฮะท่านผู้ชมทั้ง4 ใบภาพที่เห็นนี่ก็คือเจสสิก้าอัลบา
ค่ะ ค่ะ Instagram
เจสสิก้าอัลบาเป็นผู้โพสต์ขึ้นนะครับ
ค่ะ
และทั้ง4ใบนี้ก็คืออยู่ในงานอะไรครับ
ค่ะ คืออันเนี้ยจริงๆมันเป็น ตอนที่ไปออกที่ Paris ค่ะ มันเป็นโชว์รูมที่ Paris ทีเนี้ยตอนนั้นมันเป็นช่วงเดือนของ Asian Designer ค่ะที่เขาเหมือนสนับสนุน คือในโลก ปีหนึ่งเนี่ยในเดือนช่วง April อะค่ะ มันจะมีการสนับสนุน Asian Designer
อืม
แล้ววันนั้นเพชรตื่นขึ้นมาค่ะ Jessica Alba ก็คือโพสต์รูปเนี้ยค่ะ แล้วก็แท็ก
เออ
แบบ Asian Designer หมดเลย
อ่า
แล้วเพชรก็คือตกใจมากว่าเออเขารู้จักแบรนด์เราด้วยอย่างเงี้ยแต่เขาก็น่าจะอ่านในเรื่องราว คือเวลาเราไปออกแฟร์ค่ะ มันก็จะมีการเขียนถึงแหละว่าแบรนด์เราทำอะไร community ยังไง
อืม
ในเรื่องอะไรอยู่ อันนี้ก็คือเขาโพสต์เองค่ะ
อืมซึ่งแบรนด์ของพี่เพชรก็เข้าร่วม fashion week ดังๆมาแบบเยอะมากๆอย่างเช่นดูไบ
อ๋อ อืม
ก็ไปมีที่ไหนบ้างคะเนี่ย
อืม มีดูไบ Fashion Week เป็นที่แรกเลยค่ะที่เพชรเริ่มเปิดตลาด เพราะว่า
อืม
ก่อนที่จะมีดูไบ Fashion Week ตอนแรกเขาให้เพชรไปเหมือนเขาชอบกระเป๋าของ PIPATCHARA ใช่ไหมคะเขาอยากจะให้ไปโชว์กระเป๋า
อืม
แต่ตอนนั้นนะเพชรคิดว่าเอ้ยถ้าเราไปโชว์กระเป๋าอ่ะมันอาจจะไม่โดดเด่นพอ เราก็เลยขออนุญาตเขาว่าเราขออนุญาตที่จะทำเสื้อผ้า full look เลยได้ไหม มันก็เลยเริ่มเกิดการที่เราเริ่มมีเสื้อผ้าที่ทำจากตัวฝาขวดอะค่ะเป็นครั้งแรกที่เข้าไปที่ดูไบ
อืม อ่าดูไบละ
ดูไบค่ะ แล้วก็มีที่อังกฤษค่ะ นิวยอร์กอะค่ะ จะเป็น showcase
อ๋อมีนิวยอร์กด้วย
ใช่ค่ะ
นิวยอร์กนี้ก็ไปทำ showcase
นี่
ค่ะ
นี่ก็
สบาย
ค่ะอันนิวยอร์กอันนี้
ว้าวทำสบายด้วยเออ
ทำสบายค่ะ เพราะว่าบอกก่อนเลยค่ะว่าเรามีการไปกับททท Amazing Thailand นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะไปกับ Amazing Thailand นะเพราะอยากจะโชว์มุมมองความเป็นไทย แต่ในทางกลับกันก็อยากให้มันดูมีความ
อืม
global และ international ด้วยเพก็เลยเหมือนทำปรับนิดนึงว่าเฮ้ยมันก็ยังดูเป็นชุดสากลนะ
อืม
แต่ว่าเราใช้ inspire มาจากความเป็นไทย ก็เลยจะมีตัวสบายมีตัวชุดดุสิตมีหลาย ๆ อย่างที่มีความบ่งบอกความเป็นไทย่เยอะเลยค่ะเนี่ยค่ะ
นี
อันนี้คือ full collection ค่ะ
โอ้โห PIPATCHARA ตอนนี้มี Product อยู่กี่ชิ้นนะฮะรองเท้าถึงอย่างฮะ
กระเป๋ารองเท้า มีหมวก มีกิ๊บติดผม มีสร้อยข้อมือ
ใช่
ถึงบอกจริง ๆ แล้วอ่ะเพชรไม่ได้ ไม่ได้แบกแบบ
เออสวย
น่ารักมาก
แบ่งเป็น category ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าอยากที่จะให้เข้าถึงคนได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าสร้อยข้อมือตอนแรกเพชรก็ไม่คิดว่าจะขายได้นะคะแต่แบบพอมันออกมาแล้วเหมือนเพชรคิดว่าคนอาจจะรู้สึกว่าเขาได้เลือกสีที่มันเหมาะ
อืม
อ่าใช
กับเขา customize ได้
่
อืม
หรือเขาสามารถพูดถึงได้ว่าอันนี้มันยาคูนะมันคือกล่องภาชนะใส่อะไรเงี้ยมันก็เลยเริ่มแตกยอดมาเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่ะเพชรมีโคมไฟออกมาค่ะก็คือเป็นเรื่องของ
มันมีโคมไฟด้วย
เป็น interior product เริ่มในปีนี้ค่ะ
เอ้าเริ่ม interior product ก็คือของตกแต่งบ้านแล้วอ่ะ
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออเหมาะเหมาะมากเหมาะมากเออ
อืมค่ะ
ใช
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์คือสาเหตุที่อยากทำ
่
interior เพราะว่าเขาจะใช้พลาสติกขยะได้มากขึ้นกว่าแฟชั่นอีก คือแฟชั่นมันก็จะมีข้อที่เราก็อย่างที่รู้กันนะคะ มันจะมีคนซื้อคนขาย แล้วก็
อืมอืม
มีการที่เราต้องดู sizing ซึ่งบางทีมันทำให้การวิ่งอ่ะมันอาจจะช้า แต่เพชรรู้สึกว่า interior เราสามารถอัดได้อะว่าเอ้ยโคมไฟนะ มันสามารถทำแบบนี้ได้เลย ขยะที่มันลากออกมา
อืม
มันก็จะเยอะกว่าแฟชั่นอีกค่ะ
เยอะๆขึ้น
ก็เลย
โอ้ชอบจังเลย
อ๋อไอเดียดีมาก
รัก รักโลก รักโลกอือฮึ
ก็ต้องขอบคุณพี่สาวด้วยค่ะ
อืม
พี่สาวเพชรเป็นคนที่เป็น part ของ sustain community เพชรจะเป็น part ของแฟชั่น แล้วก็เหมือน
อือฮึ
marketing อะไรพวกเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นพอจับรวมกันเขาก็ได้เยอะค่ะ
ดีมาก
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ขอบคุณค่ะ
ในระดับโลกต่อไปนะฮะ
ได้ค่ะ
คนคนนี้ผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งซึ่งสามารถที่จะทำ
อืม
product ที่เหลือเชื่อมาก เป็นชิ้นพลาสติกแล้วก็ออกมาเป็นสินค้าหรูหรานะฮะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
PIPATCHARA แก้วจินดาครับ ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับเอาปรบมือได้ครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ